ชมครับนี่คือคมชัดลึกกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับรายการที่พบกับคุณผู้ชมทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง นี่แหละครับเพื่อดูว่าในรอบวันที่ผ่านมาประเทศของเราเป็นอย่างไรและมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับวันนี้จันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกก่อนว่า มีการที่เรียกกันว่ามีการทดลองเรียนถ้าเกิดสมมุติว่าตามคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณณัฐพลทีปสุวรรณที่เคยได้พูดคุยผ่านทางคมชัดลึกนี่ก็คือการทดลองเรียนผ่านทางด้านของโทรทัศน์ หรือที่คุณณัฐพลใช้คำว่า on air แต่ไม่ว่าจะเป็น on air หรือใครจะตีความว่าเป็นออนไลน์อย่างไรก็ตามณวันนี้ปัญหาเกิดขึ้น ให้ได้พบ แล้วก็มีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นว่าตกลงแล้ว วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว